DIY Outdoor Living ของ Lighthouse Family วันนี้เราจะชวนกันมาทำชิงช้าในสวนกันนะคะ มีหลายแบบให้เลือกเลย เป็นรูปหน้าสัตว์ เริ่มต้นเราก็เตรียมไม้สำหรับ เป็นฐานชิงช้านะคะ เป็นชิงช้าในสวน เริ่มต้นจากทาสีรองพื้นก่อน รองพื้นส่วนมากเราก็จะใช้น้ำผสมกับสีน้ำหรือสีภายในบ้าน เวลาทาสีนี่ถ้าจะให้สีมันเนียนและสวยงามนี่ ควรจะทาไปในทางเดียวกัน แล้วก็ควรจะทาสักประมาณ2รอบ เพื่อให้มองไม่เห็นสีเนื้อไม้ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การทำรองพื้นครั้งที่2เดี๋ยวรอสีแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาลงลายกัน เราก็จะลงหน้าแล้วก็ลงหนวด ลงปากแล้วก็เลือกสีตามใจชอบเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่เรารองพื้นเรียบร้อยแล้วสีก็แห้งแล้วอันนี้จะเป็นลักษณะรูปของหมี ได้ผู้ช่วยเพิ่มมาคนหนึ่งแล้วค่ะจัสตินดีจังเลยมีผู้ช่วยส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปของ
ฮิปโปโป ฮิปโปโป
มันมีว่าน่าจะเอาเป็นได้ทั้งฮิปโปโปเลยแล้วก็เป็นได้ทั้งเสือเดี๋ยวเรามาลงลายกันดีกว่าว่าหน้าตาของชิงช้าของเราแสนน่ารักนี้หน้าตายังไงนี่คือฐาน รูปหมีของเรา หน้าตาหมีมันก็น่าจะมีตรงนี้หู มีตากี่อันคะ
สอง
2นะคะ มีจมูกกี่อันคะ
หนึ่ง
1มีปากกี่อันคะ เราก็จะได้รูปหมีล่างอันนี้เราก็ทำเป็นตัวอย่างก่อน ว่าเราจะวาด ฐานชิงช้าของเราเนี่ยเป็นหน้าตามัน แล้วก็การลงสีก็เหมือนกันควรจะ ดีไซน์มันซะก่อนดีกว่าว่าสีที่เราจะลงตรงส่วนหูนี่หรือตาหรือจมูกหรือปากเนี่ยควรจะเป็นสีอะไร สีน้ำตาลเราผสมสีเองดีกว่าจะได้ประหยัดไม่ต้องซื้อสีหลายๆสีรู้ไหมว่าสีน้ำตาลจะเกิดขึ้นได้จากแม่สีอะไรมาผสมกัน
แดงดำเหลืองนะครับ อย่าใส่สีดำเยอะด้วย
หม่ามี้ไม่ใส่สีดำเยอะนะคะแดงดำเหลืองนะคะ การผสมสีนี้เราต้องใจเย็นนิดนึงนะคะลูกเพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดเราผสมไม่เนียนเนี่ยสีของสีเหลืองหรือสีแดงมันยังอยู่ตรงก้นๆของที่ผสมมันจะออกมาเป็นแบบ เวลาเราทาระบายสีไปแล้วสีมันจะไม่เสมอกัน
เอ้ยให้ไม่ให้ไม่ให้
เป็นไงบ้างครับ ยากไหมเจ้าซินไม่ยากเลยนะเจ้าซินชอบระบายสีแล้วใช่ไหม อันนี้ภูมิใจด้วยรู้ป่ะเราทำเองด้วย
ต้องการหายใจ
อ๋อจริงเหรอคะต้องการหายใจคะ อ่ะมาปิดฮะ
ตาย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 
<laughs> ตายตาย อาจจะตินยกมา
แบบนี้ เลอะ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเจาะรูนะคะแล้วก็ร้อยเชือกขึ้นมาก็จะกลายเป็นชิงช้าในสวนแสนน่ารักของเราสวัสดี
ระวังด้วยนะครับ
โอเคเอาแล้วนะ
ระวังนะเดี๋ยวทะลุนี่ไปเลย
มืออาชีพ <laughs> เราเจาะรูแล้วนะคะคราวนี้ก็เอาเชือก ความยาวนี่ก็เท่ากับต้นไม้ที่เรามีอยู่ แต่ใช้เชือกเส้นที่มันแข็งแรงหน่อยละกันพอทะลุแล้วเราก็คว่ำ ได้ไหมครับ แล้วก็ผูก สักสองปมก็ได้ถ้าเกิดกลัวว่ามันจะหลุดนะ แค่นี้ ชิงช้าของเราเนี่ยเราจะไปลองบนต้นไม้ที่นู่นกันเรียบร้อยแล้วภูมิใจไหมคะ
บอกก่อนเราต้องเอาขาหมุนตรงนี้แบบนี้
ใช่เรานั่งลงไปแล้วก็เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนขี่จักรยานนะคล่อมลงไปอ่ะ